สวัสดีครับ คุณว่าการสะสมพระเครื่องเนี่ย เป็นการออมเงินชนิดหนึ่งหรือเปล่า นะ มีคนมาถามผมนะครับ ผมก็อยากจะคุยแสดงความคิดเห็นอย่างนี้นะ เพราะว่าผมอยู่ใน ธุรกิจการเงินนะครับ ธุรกิจการเงินการลงทุน การออม การคุ้มครองนะครับ ประกันชีวิตไม่เพียงแต่คุ้มครองชีวิตนะ เป็นเรื่องของการออมด้วยนะครับ ลดหย่อนภาษี การลงทุนด้วยนะครับ หลายๆอย่าง ทีนี้ในเรื่องของพระเครื่องเนี่ย ใครคิดว่าการสะสมพระเครื่องเนี่ยนะครับ จะเป็นการออมเงินชนิดหนึ่ง คือหลายคนคิดว่าใช่อะนะถ้าฟังจากอะไร เซียนรุ่นเก่าหรืออะไรพวกเนี้ยเขามองว่าการสะสมพระเครื่องเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันมีมูลค่า ต่อไป10 ปี 20 ปีเนี่ย จะมีราคา มันจริงหรือเปล่า คุณว่าจริงหรือเปล่า คุณว่าจริงหรือเปล่า อ่ะผมยกตัวอย่างอันนี้พระเครื่องผม นะครับ พระใหม่ คุณคิดว่าราคาผมเก็บไว้10 ปีจะมีราคาไหม นี่นะครับคำถาม คุณลองไปเช่าพระใหม่ดิที่คุณไปวัดนู่นวัดนี้ทำบุญมาน่ะพระแท้ๆทั้งนั้นเลย คุณคิดว่าราคาจะขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะ ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่พระที่นิยมเล่นหากัน มันไม่ใช่พระที่เล่นนิยม <laughs> พระที่นิยมเล่นหากัน แล้วมันจะมีมูลค่าได้ไงแสดงว่าการที่คุณบอกว่าสะสมพระเครื่องเนี่ย แล้วจะเป็นการออมเงินชนิดหนึ่งเพื่อเพิ่มมูลค่าในอนาคตมันไม่ใช่ครับ เงินจมครับ หลายคนจะไปเช่าพระใหม่ไปมันทุกวัดเลยไปเช่าพระเช่าพระเช่าพระเพื่อจะหวังไว้ขายอนาคตอ่ะ ผมบอกเลยไม่ใช่นะครับผมบอกเลยไม่ใช่ การที่คุณเช่าพระเนี่ยไม่ใช่เลยนั่นแสดงว่าเราเขาเรียกอะไร คุณไม่ได้ไปเล่นพระที่เขานิยมเล่นหากัน เขาเลยมีแล้วทำไมพระใหม่สมัยนี้ขายได้ราคา ผมจะบอกเลยครับก็ปั่นราคาไงครับ คือพระเนี่ยสร้างออกมาใหม่ๆเนี่ยก็เหมือนพระทั่วไปปกติตามวัดวาอารามเนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับพระเกจิรุ่นเก่าแล้วของเก่าหายากเนี่ยต่างกันลิบลับ ต่างกันลิบลับ แต่ว่าทำไมพระใหม่ถึงมีชื่อเสียงโด่งดังเพราะอะไรเพราะมีโซเชียลไง ช่วยกันปั่นกระแส ซื้อจากวัด100แป๊บเดียวเป็นหมื่นแล้ว ปั่นราคา